กราบสบายดีพี่น้องสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องกับบ่าวต่ายบรรยากาศยามเช้า วันนี้ก็มากินข้าวเช้า นำกันทุกคนเลย บรรยากาศ แดดกำลังออกพี่น้องหกโมงหกโมงครึ่ง <coughs> อาหารเฮาก็มีนี่แหละพี่น้อง อุ้ยของแซ่บบ้านเฮาแหละพี่น้อง ตัวนี้สิเป็น หมกหนูนา อันนี้สิเป็นหมกหน่อไม้ ปิ้งปลา ตำแจ่วมักเล่นพี่น้องเอ้ย แซ่บๆนำกันพี่น้อง เบิ่งนำกันไกลๆ เป็นได้พี่น้อง มาเด้อมาเด้อทุกคน หมกหน่อไม้เขาก็สิใส่แบบนี้แหละกินแบบ แบบนี้เลยได้พี่น้องเพราะว่า กินแล้วก็เอาใบตองมันออกเนาะ
อืม
<laughs> บ่ต้องเอาออกจากใบตองหรอกพี่น้องเอ้ยใส่กันแบบนี้แหละ แบบบ้านเฮานี่แหละ
สบายดีปะลุง
โอ้น้องมาก็อยากลำคือกัน อากาศก็หนาวๆพี่น้อง กับสบายดีพี่น้องสบายดีเลยสวัสดี เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนเนาะ มามาพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน อาหารเฮากับ ช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูหนาวเลยพี่น้องเอ้ย กินข้าวสองคนมื้อนี้ พอถ้าแม่เพิ่นไปอันขุดมันกับข้าวดาบ่าวอะไรกับอัน กับน้าไผ่เนี่ยเนาะ น้องสันติพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็เข้าฤดูหนาวเลยกับอากาศก็หนาวหนาวช่วงเช้า ต้องใส่เสื้อแขนยาวส่งขายาวพี่น้อง อือหือ สุดยอดเมนูมกหน่อไม้ หมกหนูเฮานี่ก็แซ่บแซ่บพี่น้อง แบ่งให้ดาบ่าวแน่เมื่อคืนนี่ก็แบ่งให้ อัน หลายคนพี่น้องเอ้ย ได้สิบปลายหมก ทำไมเพิ่นจัด อยู่ทำแม่เพิ่นก็เอาไปกินนำ เพิ่นเอาไปกินบ่อนขุดมัน ถือไปนำ อืม มกหน่อไม้ก็แซ่บๆเมื่อคืนนี่ทำแม่เพิ่นมกหนูแล้วเพิ่นก็มกหน่อไม้ต่อ ปิ้งปลามันพี่น้อง แซ่บคัก ปลาปากปลานิลเนี่ย ปลานิลกับปลาปาก ปลาปากปลาตะเพียนพี่น้องเอ้ย โตกับพอดีงามเลย อาจจะว่าว่าอาจจะว่าว่าอันนั้นก็ ใส่หกเซน หกเซนหาเซนครึ่ง อืม
ตื่นแล้ว จะมีนะอัน โฉใส่มาขาย โฉใส่มา ใส่บ่งทอง เอามา
อืม
เอาก็ว่าอย่างแรก เราอยากใส่โซ่มันไว้ก่อนเอาว่าสิมาซื้อ
เนื้อเนื้อเลย
รถคือสิบ่ฮอดแล้วก็โง่ขึ้นมา รถ แล้วรถว่า
เมื่อคืนนี่จัดอิ่มคักอีหลีพี่น้อง
เห็นมันลงเจอ
แซ่บ
ได้เลย ยังไม่ได้รู้ว่าคนไทยข้าวแรกข้าวแรก
อืม
เป็น
แซ่บสุดๆเลย
เอ๊ะชวนจะไป เอ๊ะชวนจะไป
มกหน่อไม้นี่ของหมักเลยพี่น้องเอ้ย
ไปที่มาซื้อโซ่มาใส่
อืม
ซื้อยัง เออ เอาเอ๊ะว่ามาซื้ออันโซ่มาใส่มามาให้ไปซื้อ เลยแล้วมาถามเราแล้วเรามีบอโชว์นะแล้วอะไรแบบนี้ ใส่ไว้
พอน้องบิวกับน้องบิวไปส่งให้เลยเนาะ
แม่ใส่ไว้ก่อนมาแล้วมาสิแรกสิบอกแล้ว
นาเพิ่นบ่ได้ขึ้นมาพี่น้อง มันหนาว มันบ่ได้ขึ้นมา อื้อหือ ช่วงนี้ก็ยามหนาวพี่น้องเอ้ย ต้องนุ่งเสื้อแขนยาวครับบ่นุ่งเสื้อแขนยาวเป็นหวัดเป็นไอ เป็นไข้แฮงยากเนาะ ต้องรักษาสุขภาพในคือว่าแหละ เข้าสู่หน้าหนาวแล้ว
เอาตัวไหน
อย่างไรก็เบิ่งแยงดูแลสุขภาพในเด้อพี่น้องเอ้ย บ่สุผู้สุคนกะ อื้อหือ
เอาบ่ มาเอาเลย ไปไป บอกให้มันไป เอาโต๊ะของลูก เด้อันนี้ละเอามาใหม่
อื้อหือ
เอาใส่ เอาตัวไหนบอก เฮ้ยเกิดไปที่เช้าท่านก็ชื่อได้บ่ เอาเงินน้ำเจ้ายังไม่ได้เอามาในกระเป๋า น้ำมันเทค่ะ
อื้อหือ กินกับหมกหน่อไม้เนาะ อื้อ ครับ
ไม่ใช่เกิดบักบักหมูหาเกิดใหญ่ วันนี้เจ้าก็ไปแหวะเอาเงินน้ำมันว่านี่เอาไม่เขาลืม เอาไปเอามา
อ้าพี่น้องเอ้ยต้นดอกไม้ทำแม่นี่กะ งามงามพี่น้อง ยักต้นยังแหน่เบิ่งน้ำกันทุกคนเลย เอาเข้ามาปะเมียนอยู่หมองห่มมันมากห่มมันมากอยู่บนห่มเลยพี่น้องเอ้ย ว่านหางจระเข้นี่ก็งามงามพี่น้อง โอ้ แต่ว่าต้นนี้มัน สูงพี่น้องเอ้ยหดน้ำบ่ถึงใบมันมันก็เลยอยากเป็นมนๆเนาะ จากต้นยังแหน่เบิ่งน้ำกันทุกคน ไผฮู้ก็บอกมาแหน่ งามคักอหลีพี่น้องเอ้ย โอ้มีแต่ต้นอวบๆงามๆทั้งนั้นเลย นี่ต้นนี้ หนักหดน้ำบ่ถึงใบมัน เขียวเขียวนี่ เอาเข้าห่มตะกี้มันเหี่ยวแห้งเขาได้ที่พี่น้องมันถึกแดดมันเหี่ยวแห้งเขาเนาะ นี่ต้นอันนี้กะ ต้นนี้ลายขาวลายแดง นี่ นี่ตัวนี้ งามงามพี่น้องเอ้ย ตัวนี้แดง นี่ ต้นมะละกอพี่น้องเอ้ยนี่ งามงามเลย ตัวนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นผักนางตู่ เบี้ยมะคุ่งแน่ทุกคนเลยแล้วก็อันนี้จะเป็น หอมเสริมสาระแหน่อืม ต้นมะคุ่งก็มีนี่หอมเสริมสาระแหน่ก็ปลูกเพิ่มเติมเข้าไปเบี้ยมะเขือ โอ้สมปิพี่น้องเอ้ย อืม อันนี้จะเป็นผักบุ้ง <laughs> และต้นนี้จะเป็นผักหนอก หรือใบบัวบกก็ได้พี่น้อง นี่อันนี้จะเป็นบัวละพา บัวละพานี่ก็เก็บกินจนสิได้เลยพี่น้องเอ้ย เอามาแต่น้ำเอื้อย อยู่หน้าตัวน่ะ อันนี้ผักนางตู่สองสองคู่ เอามาตั้งเมียนแบบนี้แหละทุกคนเลย ผักเฮากะ หัวข่าก็ปลูกไว้ทั้งด้านหลัง ก็ถือว่า พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ยทั้งนอกหาก็ใส่เบี้ยบักเขือ นี่ นี่ ต้นอันนี้ก็ ตายพี่น้องเอ้ย จักจักมันเป็นหยังเนาะ ยังเหลือแต่เบี้ยบักเขือเบี้ยบักเขือก็ปล่อยไว้ไปสิเลยพี่น้องให้มันใหญ่ขึ้น เต็มคอกนี่เลยโลดแหละ นี่คอกนี่ก็มีคือกันเบี้ยบักเขือ เบี้ยหมากเผ็ด ปล่อยไว้นี่แหละทุกคน เอาละพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้ ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายเด้อพี่น้อง พบกันคลิปหน้าพู้นแหละสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะสบายดีพี่น้องลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน